ท้าทางสบายดีทุกคนมาได้กินต่ำปพ่มนํากันทุกคนเ้ยต่ำแตงแล้วกันมีหอยลวกเนาะข้าวปุ้นแล้วก็ผักลวกทุกคนเลยหอยอันนี้ก็เป็นหอยแขงเนาะเออโบเป็นหอยแขงหอยเลียดนะนะทุกคนหอยคางเนาะแต่กระเซ็บดีได้นัวๆค่ะต้มสุปดีดีแล้ว Gracias <laughs> เพคเสมสมเลยว่ะ ไปแล้วทุกคนเลยเฮ็ดแหงบายบายทุกคนคลิปนี้นะพบกันในคลิปหน้าได้ทุกคนเด้อบายบายเด้อไปเพ็ด